ถ้วยรางวัลที่สมศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ประจำฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันนะครับ โดยจะเป็นแชมป์รายการนี้นั่นคือปุ๋ยลูกอรุณลีกครับโดยจะมอบให้กับสโมสรบางกอก FC ครับ ผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับก่อนถึงแมตช์นี้ชนะ 21 เสมอ 9 แพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับและมาถึงเกมนี้ที่สำคัญคือ No home lose หรือว่าไม่แพ้อะไรในบ้านและยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับ และชุดนี้ธงชาติญี่ปุ่นมานะครับเรียกว่าโคจิมะเซยะนะครับ
เราขยี้อ่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนชาวต่างชาตินะครับนั่นคือคาร์ลอส ลิมานะครับ เจ้าของผลงานและเป็นผู้ทำแฮตทริกนะครับเอาชนะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ในฟุตบอลถ้วย
ข้อมูลไม่แน่น ข้อมูลไม่แน่น
อีกด้วยนะครับ
เขาเก็บบอลแล้ว
เรียกว่าเกมนี้ครบถ้วนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ต้องค้นหาว่ารวมด้วยกัน
ทีมนะครับ
แหมขนาดเวลาใกล้เกมรีบเลย
ขับเคี่ยวอย่างยาวนานนะครับเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกมา2ปีต่อกันปีนี้ครับ
ไปร่วมวงซะแล้ว
รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชครับจับตาดูให้ดีครับโค้ชคนนี้ดาวรุ่งพุ่งไกลอย่างแน่นอนวัยเพียง 27 ปีโค้ชโตครับกิษกรกระสายเงินครับ ทีมนะครับเป็นทุกสิ่งอย่างของทีมและอีกหนึ่งท่านผมขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชพอลพรพันธ์อมตะวิวัฒน์ครับ และในลำดับต่อไปและเป็นการ หนึ่งประตูในเกมนี้ในนามกัปตันทีมและมารับมอบเหรียญรางวัลและจะมารับ รางวัลเงินชนะเลิศนะครับถึง1 ล้านบาทด้วยกันนะครับจากคุณปรีชาครับเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพระหว่างการถือป้ายนะครับพี่ๆสื่อมวลชนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวจากโทรทัศน์และจากสื่อออนไลน์เก็บภาพนี้ก่อนนะครับและทุกคนนั้นฟังสัญญาณจากผมครับอีกหนึ่งกัปตันทีมครับที่วันนี้เขาพาทีมมาถึงวันนี้ได้และผู้ที่จะมามอบเหรียญรางวัลนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสองท่านนะครับท่านแรกครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับและคุณวิรัตโหลทองครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ทุกคนนั้นเก็บภาพตรงนี้สักครู่ครับให้ ฟังสัญญาณสักครู่ครับเก็บภาพเรียบร้อยครับ นับถอยหลังพร้อมกัน 5 4 3 2 1และนี่คือแชมป์ปีนี้คือทีมบางกอก พร้อมกัน 5 4 3 2 1ครับนี่คือแชมป์ปีนี้คือทีม
โอ้